สวัสดีเราฟังเพลงอยู่เหรอเพลงอะไรอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย ความพอจึงมาเกิดขึ้นนั้น มันเป็นแค่เศษเสี้ยวของความ เป็นฆาตกร ไป เราต้องไปลุยกันแล้วว่ะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ นี่มาและของจริง Impostor มีสามคนนะครับ ตาแรก เราเป็น crewmate นะคะท่านผู้ชม ตาแรกเราเป็น crewmate นะคะท่านผู้ชม ตานี้นะคะเราต้องเล่น เล่นให้อย่าง ดูเดือดเผ็ดมัน เฮ้ย นี่อ้าวผมโดนฆ่าแล้วผู้ชมดูดิ อ้าวมีคนเจอศพผมแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชมมีคนเจอศพผมแล้วนะครับ เออ ว่าไงครับเนี่ยสเปรสเปร สีเหลืองฆ่าผมเอ้ยไม่ใช่สีเหลืองดิ สีส้ม ถ้าเกิดว่าเป็นสีเหลืองเป็นสีตัวเองไม่ใช่หรอ เออเนาะ อ้าวทำไมคุณสงสัยสีดำคะ ใครเป็นคนนำให้โหวตสีดำเนี่ย อือหือ Boston and Imposter นะครับ เราเป็นผีนะครับ เราต้องช่วยเรา อ้าว ที่ชนะเหรอ โอ้โหอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา โอ้ เริ่มเกมกันแล้วทุกคน มาเราจะมาลุยกันเลยนะครับ หน้าจอเนี่ยมันจะดับไปแป๊บเดียวนะครับ มา ไปลุยกันเลย ไปไปไป เฮ้ย เราได้เป็น impostor สีขาว จะมันแค่ไหนกันนะ มันจะมันแค่ไหนกันนะ เรียนทำ quest เรียนทำ quest เฮ้ยโยนความผิดให้สีขาว เฮ้ยโยนความผิดให้สีฟ้า เราต้องรีบลงความผิดให้สีฟ้า ไม่งั้นจะโดนโบดเพราะว่าเมื่อกี้สีฟ้าเดินเข้ามาพอดี ลงความผิดให้สีฟ้า <laughs> ลงความผิดให้สีฟ้าเลย เรื่องความผิดไอ้สีฟ้า นี่โหวตมันเลยวู้ชิวๆอ่ะท่านผู้ชมชิวๆอ่ะครับน้อง เราเนี่ยต้องฆ่าให้เยอะมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ โอ้โหยเราต้องฆ่าปิดปากสีชมพูกับสี สีชมพูอย่างเดียวนะคะเราต้องฆ่าปิดปากสีชมพู ฉันจะไม่ยอมให้แกสั่งมาถึงฉันหรอก ฉันต้องฆ่าฉันต้องฆ่าปิดปากสีชมพู ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน เอาเราต้องปูแล้วก็ไปแก้ไฟนะครับท่านผู้ชม ไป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 เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเย้ เย้ชนะแล้วท่านผู้ชมชนะแล้วเป็นไงอะครับเราค่ะ เราเนี่ยเป็นยอดนะคะไปลุยกันเลยวู้ฮู้มา หน้าจอมันจะดับไปแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เป็น crewmate นะครับ impostor สองคน โอ้สวัสดี เออทำอะไรกันดี สวัสดีสวัสดีเราอยู่หลังคน ไม่เอามันจะล่อเราไปฆ่า เราต้องทำภารกิจก่อนนะครับภารกิจเราอยู่ที่ไหน ภารกิจเราอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย มีคนดับไฟ ไม่ใช่ดิมีคนปิดไฟ เฮ้ย เฮ้ยโอเค อุ้ย สีชมพูกดปุ่มใครครับ อ้าว ฆาตกรยังไม่เดินเกมเลยเหรอ เอาจริงดิฆาตกรยังไม่เดินเกม อืม เอ้ามาสงสัยผมได้ไง ผมแน่ ไม่ อ้าวผมยังไม่ได้ทำอะไรผมผมผมก็อุตส่าห์ช่วยแก้ไฟอะไรวะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อกี้ผมก็อยู่กับ ไม่มีคนโหวตผมเลยเหรออ้าวอย่างนี้ก็ดีสิครับ No one but I get this นะครับที่ Imposter หรือสองคนนะครับคามิงกาปุช ไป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  ไปสวัสดีสวัสดีไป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 เราต้องไปด้วยกันสีชมพูหรือเปล่าสีชมพูหรือเปล่าสีชมพูฆ่าหรือเปล่า สีชมพูแน่นอนสีชมพู เนื่องจากจะปิดประตู เร็วเร็วเร็ว อ้าว เฮ้ย ใครทำอะไรผมตายเนี่ย ไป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 เราต้องเดินกันเป็นกลุ่มก้อนเราต้องเดินกันเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยสวัสดีไปเราเดินกันสามคนนะไป ไปเลยอ้าวคุณนายมาด้วยเหรอมาดิ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับสีเหลืองกับสีน้ำเงินจะเป็นพยานให้เราได้นะครับ ไหนอะ ดาวที่เรากำลังหาอยู่มันอยู่ไหน ไหนอะ นี่ไง ฆาตกรปิดไฟอีกแล้วทำไมฆาตกรปิดไฟรัวๆเลยท่านผู้ชมและใครมาหลบอยู่ตรงนี้ ตายเหรอ สีดำเฮ้ยสีดำตายหรือเปล่าไม่ตายไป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 เฮ้ย เฮ้ย สีเหลืองตาย แล้วคนที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกลก็มีแค่สีฟ้า อ้าว ทำไมสองสีนี้ตาย เฮ้ยเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอวิเคราะห์ก่อน ผมสงสัยสีดำไม่ก็สีฟ้านะ สีดำไม่ก็สีฟ้า สีดำ สงสัยสีดำ มั้งไม่รู้อ่ะผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมมีข้อมูลที่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม อ้าว สีฟ้าบดผม ผมบดสีดำ สีดำโดนบดออกนะครับ ไม่ถูกต้องด้วยผมรู้ ผมน่ะ ผมตอนแรกผมก็มีข้อมูลอ้าว อ๋อฆาตกรเอ้ยฆาตกรเหลืออีกหนึ่งคนเดี๋ยวเราต้องไปแก้ไฟก่อนแล้วล่ะท่านผู้ชม ต้องไปแก้ไฟ ไปเลยไป ไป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  ไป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  ไปเลยไปเลย อ้าวนี่คือเอ้ยเพื่อนเราหายไปไหนกันหมดอ่ะ ผมมาแก้ไฟคนเดียวเหรอ เฮ้ย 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 สีชมพู เฮ้ย เฮ้ย ตายไปแล้วเปล่า เฮ้ย สีเขียวเป็น สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามช่องผมให้เยอะนะคะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย